สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา ขับรถซิ่งกันนะคะจะเราไปดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไง ไป ไปไป อ่ะ เริ่มละ ว้า ซิ่งไหม <laughs> ไม่กลัวตายเนาะว้า <coughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง ว้าโอ้ยยกล้อได้ด้วยทั่ว ว้า มองไม่เห็นอะไรเลยว้า ว้า
โง่ไป
ไปเรื่อยๆ ไปเลี้ยว โอ้ โอ้ เก่งมาก มาต่อนะคะ ไป ถนนราบรื่น ว้า ว้า น่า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  ยกขึ้นเลยค่ะ น่าเสียวจังเลยอ้อ อีกไม่นานก็จะตายแล้วค่ะ ไปเลย ไปเรื่อยๆไม่กลัวรถ อ๋อ อย่างซิ่งอะค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
ชมตัวเองเก่งก็ได้คือ ชมว่าตัวเองไม่ดีชมตัวเองเก่งบ้า บ้าจริงๆ
ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โหมองเลยไม่เห็นเลย
ทางก็มืดยก ไอ้ป๊อปยกล้อก็ได้แล้วก็ลงคลิปครับ
ไป มาต่อค่ะ ไปเรื่อยๆเหมือนฝนจะตกเลย ทางราบรื่น เย็นสบาย ว้าว รถอย่างที่ค่ะ ยกล้อสิคะยกล้อ ยกล้อเลยนะคะ ยกล้อค่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะอ๋อ
ชน
อ๋อ มันเร็วมากเลย ว้าว ฮะ พูดเร็ว ตุย ตุย ไปต่อค่ะ ไป <coughs> ขับไปเรื่อยๆ นะคะ เราจะไม่กลัวรถ อย่างเท่อ่ะ อือหือ อือหืออือหือ อือหือ มันเร็วมากเลย มาต่อค่ะ ไปเลยค่ะไปเรื่อยๆเราจะไม่กลัวรถแล้ว เราจะไม่ตายด้วย
ทุ่มหนึ่งอะ
จริงเหรอ
แต่ตูรถซะมั้ง
ทางเร็วแว้นค่ะ
ก็น่ามาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เราจะไป
จะไปไหนอีกอะ
เป็น เด็กแว้น เราจะไม่เบรก
เราแล้วนะเราจะไม่เบรก จบเวลา
ตายไหม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ซิกแซกค่ะ ขับรถซิกแซก มันจะไปเป็นสกอยง้อตายแล้วเลยค่ะ
แบบนี้อะไร
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย